ค่อนข้างที่จะวิ่งไกลนะวันนี้ สวัสดีแล้วก็ทักทายมิตรรักแฟน FC ช่อง YouTube Rocky Indy นะครับ <laughs> เอา มาวันนี้มาลุยกันต่อ นะครับผม เส้นทางค่อนข้างที่จะไกลครับ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ กิโลครึ่ง นะ วิ่งผ่าน ทุ่งนาขึ้นไปถนนนู้นลิบๆนู่นนะครับ แล้วก็เข้าบ้านนะครับ งาน 200 เที่ยวนะครับ ตอนนี้กี่เที่ยวก็ต้องเก็บครับ กี่ร้อยเที่ยวก็ต้องเก็บ นะ เพราะว่า ใกล้จะ สงกรานต์แล้ว นะ อีก 2 เดือนก็สงกรานต์นะครับ มีเวลาทำงานอยู่แค่ ประมาณ 3-4 เดือน มากน้อยก็ต้องไล่เก็บก่อนครับ อยู่กับเจ้า SK04 นะครับ รุ่น 2 วันนี้รถดำเราเหลืออยู่ 5 คันนะครับผม เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ คู่แข่งเรา เดี้ยงไปหนึ่งครับ เดี้ยงตอนเย็นพอดี ตอนจะเลิกงานพอดีเลย นั่นก็คือรถ น้าไซครับ เรียบร้อยนะฮะ ลูกปืนคลัตช์ไหม้นะครับ ควันออกเลย นี่ก็จะเหลือแต่ ตาฮก น้าน้อง เจ้าอินดี้ แล้วก็โจโก้นะครับ แล้วก็รถ เจ้าแคปรถเสี่ยแสงนะครับ วันนี้เราจะทำการรื้อโคลนด้วย เอา พ่อใหญ่มา มา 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 ได้เวลา ทำมาหากินแล้ว เร็ว มา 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 อ่ะ พร้อมรบ พร้อมลุยครับผม อยู่กับทีมงานโชคผสมสุขนะครับ นี่รถพ่อยี่น้องหน้าลม พ่อยี่น้องหน้าลม นั่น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  ยกล้อเลยยกล้อเลย ยกล้อยกล้อเอาพ่อยี่น้องไปใส่วะ โอ้มือนี้พ่อยี่น้องบ่ได้มา เป็นเจ้าแนนมาครับ โอ้เท่าแก่ขับรถดำเองวันนี้ เออ ม่วนเด้อ ไปไปขับไปใส่ ไม่แล่นไก่เลยวะ
ก็ชีวิตก็หนา
ฮะ
ก็ชีวิตก็หนา
ไป
ก็ชีวิตแล้วมิตรก็หนาว่ะ
โอ้ยใส่สามเลย สับสามออกเลยไปเข้าไป เดี๋ยวไปเอาเจ้าอินดี้ครับ ก็ พื้นนาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ไม่ได้ขรุขระมากนะครับ ก็ สับสามออกได้อยู่ อย่างนี้ แต่ว่ากว่าจะพ้น ทุ่งนาก็โอ้โห สุดๆเลย เหมือน นึกถึงตอนไปวิ่งงานที่บุรีรัมย์อ่ะที่อำเภอกระสังอ่ะ ที่ว่างานทำถนนอ่ะ ทีมงานไหนได้ดิน ติดถนนก็ดีไปครับ ส่วนทีมงานไหนได้ ดินไกล นะครับ เข้าไปเอาลึกก็นี่ฮะนึกสภาพตอนนี้เลยเหมือนกันเป๊ะ วันนี้เติมน้ำมันไป600แล้วครับเติมไปถังหนึ่งไม่รู้จะ พ้นวันหรือเปล่าเนี่ยถัง เติมไป1ถังครับ เพราะว่าน้ำมันเก่าก็มีแต่ว่ามีไม่เยอะเท่าไหร่ นะ ไป ชีวิตต้องสู้ โอ้ออกตัวเกียร์2ครับสั่นดึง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 เลย เอา ตาฮกเข้าเป็นคนแรกครับเที่ยวแรก มาดูกันว่าทางจะบวมขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ามันลงมาเอาลึกข้างล่างนี่ก็เป็นห้วยครับเห็นไหมแนวป่าเนี่ยครับที่เป็นแนวป่า ก็เป็นลำห้วยนะ ห้วยบัวครับ ชื่อลำห้วยก็คือห้วยบัว โอ้ย อย่างเงี้ยฝุ่นตลบแน่นอนพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างครับ เอา เที่ยวแรกออกแล้ว โอ้ <laughs> มีเจดีไปด้วยนุ่น เจดีล้ม จะล้มไหมเอ้ยล้มแล้ว ไงกรุ๊ปเหรอพี่น้องเอ้ยมือนี่ ค่อนข้างที่จะ ไกลนะครับ วันนี้ แต่ก็ วิ่งเหมือนเดิมครับ วิ่งงานก็มีใกล้มีไกลเป็นเรื่องธรรมดา
วันนี้ไกลหน่อย
<laughs> นี่ไกลหน่อย <laughs>
ปัญหาเดี๋ยวเห็นบ้านอยู่โอ้โหนั่น
โอ้ไงกรุ๊ปไงกรุ๊ปโอ้ยขี้ฝุ่นพี่น้อง ค่อนข้างที่จะ มีฝุ่นนิดหน่อย เพราะว่า นาทำการไถ กบตอซางข้าวแล้วนะครับก็เลย เป็นดินผงๆ นี่นะครับรถจะใหม่จะเก่าไม่สำคัญครับค่าเที่ยวเท่ากัน นะครับผม นี่ ไม่ได้วัดกันที่รถใหม่หรือรถเก่าครับ คุณจะใหม่คันเป็นล้านคุณก็มาวิ่งเที่ยวละ100เหมือนเดิมนะครับ นี่แหละวัดกันที่ การทำงานครับ ไม่ได้วัดกันที่สภาพรถนะ ส่วนสภาพรถเนี่ยวัดเงินที่กระเป๋าว่าใครจะได้ซ่อมเยอะหรือซ่อมน้อย <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับวัฏจักรของระบบงานดิน นะพี่น้อง มาเลยก่อนใหญ่ๆมาเลย เออ ได้คันแท้ไปน้ำแล้ว <laughs> ไม่มีการสับครับ ทีมงานนี้ เจาะอย่างเดียว ไม่มีการสับ เจ้าของนาบอกเอาลงลึกเพื่อที่จะให้น้ำไม่ต้องไหลเข้าไปอยู่ในป่ายูคาเขา น้ำจะได้ ลงห้วยนะครับ แล้วก็จะได้ลงนาตัวเอง ว่างั้นนะ เรียบร้อยครับป้า อ่ะเสร็จแล้วครับผม เต็มออกตัวได้ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝากไว้ด้วยครับ กับทีมงานโชคผสมสุขนะครับผม แล้วก็ช่องร็อกกี้อินดี้สายจวดทีมงานโทรหนึ่งนะครับ ก็ต้องใช้ สายจวดโทรหนึ่งอยู่นะครับ เพราะสังกัดที่แท้จริงของเราอยู่ที่โทรหนึ่งนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เฝ้าไปเทดินก่อนทำเที่ยวมือนี่รถแล่นไกล